เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ แต่ก็กลับกันมาอีกครั้งนะฮะกับเกม ดราก้อนบอล Z Dokkanbattle วันนี้จะมาเปิดกาชาใหม่กันเป็นกาชา Duo Dokkan Festival ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นกาชาสุดท้ายของปีนี้แล้ว นั่นก็คือเป็นกาชาแรกของดราก้อนบอลไดมะ นั่นก็คือจะเป็นคู่ของโกคูซูเปอร์ไซย่ามินิแล้วก็กอริโอนะครับ ก็เป็นตัวใหม่จากในซีรีส์ดราก้อนบอลไดมะนะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูทีหลัง แต่ผมจะชินปากกับการเรียกว่าโทมุระ เพราะว่าคนพากย์เนี่ยมันเป็นคนพากย์โทมุระจาก My Hero แล้วผมชินกับเสียงพากย์เขามากก็เลยแบบ ติดเป็นภาพจำว่านี่คือโทมุระนั่นเองสำหรับตู้ Duo Dokkan Fest เนี่ยไอ้สองตัวนี้มันจะเป็นตู้ที่ไม่ได้มีตัวข้างตู้นะครับ ก็ให้เราจำในตู้ปีที่ผ่านมาได้อย่างคือมันคล้ายๆกับพวกนั้นน่ะ พวกตู้แบบฉลองเหมือนพวกไปคูฮังอย่างเงี้ยน่ะเออไปคูฮังโกคูสองกับบูเด็กแดงอะไรอย่างเงี้ยคือตู้พวกเนี้ยมันจะไม่มีข้างตู้ มันจะเป็น Duo Dokkan Fest เฉยๆเลย คือต้องทำใจว่าตู้คู่บางคู่เนี่ยมันจะมาเป็นตัวละครหลักอย่างเดียว ตัวละครข้างตู้ไม่ทำ แต่บางตัวบางคู่มันก็ทำ เช่นไอโกคูสามฟ้ากับบูอ้วนนี่ก็มีข้างตู้นะครับ แต่ว่านั่นแหละไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก แค่บอกไว้เฉยๆว่ามันอาจจะไม่มีข้างตู้ก็ไม่แปลกอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเล็งตัวของโกคูไดมะเป็นหลัก เพราะว่าผมอยากได้โกคูด้วยคำที่ว่าทุกอย่างนะครับ มันคือโกคูซูเปอร์ไซย่าแหละ ทีมลิงก์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะหาได้ง่ายกว่า แต่ถ้าถามว่าความแข็งแกร่งจากตัวละครจริงๆอ่ะก็คือตัวนี้จะเก่งกว่านะครับ เก่งกว่าแบบโกงด้วย <laughs> มันมีความสามารถสุดโกงทั้งซับเพื่อนทั้งทำ damage อะไรของมันแบบของจริงอ่ะไอเนี้ย เดี๋ยวก่อนก่อนจะเปิดมาลองเช็คข้างตู้หน่อยซิว่ามีใครบ้าง ที่แน่ๆก็คือที่ผมเปิดตู้โกคูเนี่ยหนึ่งคือมันมีโกคูสามฟ้าอยู่เว้ยผมอยากได้ปวดเส้นทางฮิโรดิการผมก็ยังไม่เคยมีนะครับ ถ้าได้เข้า ไอ ดี ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเราเป็นสายสะสมอยู่แล้วนะฮะพิโกโลนี่ดาวลุงไปแล้วไม่ควรจะมาโกฮังขาดอีกตัวหนึ่งมาก็ดี มาก็รอ อี ซี เอ ไอ้นี่ก็ดาวลุงไปแล้ว ไม่รู้จะได้ อี ซี เอ ไหม เพราะว่าผมคิดว่าถ้ามันได้ อี ซี เอ มันอาจจะเร็วเกินไปว่ะ คือถ้าทำ อี ซี เอ มาจะทำได้ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงก็ช่วงนี้มันเป็นอยู่ในช่วงแบบการ buff ทีมมาจินบูซาก้าไง ถ้าเขาจะ อี ซี เอ ไอ้คู่เนี้ยไอ้โกคูสองเหลืองแปลงร่างกับบูเด็กแดงอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ก็น่าสนใจดี แต่ผมคิดว่ามันเร็วไปหน่อยอ่ะ คือบางทีมันไม่ต้อง อี ซี เอ รีบยัดมากก็ได้ <laughs> รีบยัดไปเดี๋ยวแม่งแบบ เดี๋ยวแม่งไปไวเกินนะ เบรกๆหน่อยก็ได้บางที แต่ว่านั่นแหละครับผม แล้วแต่ อี ซี เอ มาก็ดี ไม่ อี ซี เอ ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร ต้องบอกเลยว่าสามตัวหลังแม่งน่ากลัวสำหรับผมมากเลย สามสี่ ตัวหลังเนี่ยไอ้นี่ดาวลุง ไอ้นี่เกือบลุง ไอ้นี่ดาวลุง ไอ้นี่ก็ดาวลุง แม่งน่ากลัวมากตู้นี้ ผมมีตัวใหม่ให้ได้แค่แบบสามตัวแรกอะสามตัวแรกมาถือว่าดีมาก ส่วนอีกสี่ตัวนี่ ต้องมานั่งลุ้น ตู้แบบว่าดีไม่เต็มปาก คือมันยังมีตัวละครบางตัวที่มันดีใช้งานได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ ตู้สิ้นปีมันจะไม่ได้หวือหวาอลังการมาก อยากหวือหวาอลังการนะครับ ไปตู้ฉลองใหญ่ ฉลองเวอร์ไวอย่างนี้ดีกว่า นะเผลอๆตู้ไซยาเดย์ยังดีกว่าด้วยซ้ำ <laughs> เอาละครับมาเบเกต้ากับวิสโอ้โห มันดูทรงโหดมากเลยอะ ตัวใหม่เลยปะเนี่ย ได้ฟิวชั่นนะครับ คือเบเกต้าบินคู่กับวิสแบบนี้มันดูแบบ มันดูน่าได้ตัวใหม่ว่า <laughs> มันแบบ มันดูเทพอะนะทุกคน เอาล่ะ แต่ก็เป็นแอนิเมชันเบเกโต้เท่ากับว่า Dokkan Fest ออกนะครับ ออกเป็นใครก็ลองมาดูกันแล้วกัน Dokkan Fest นะฮะ ตัวอะไรครับผม โกคูไดมะ มาเลย เราต้องเก็บเพชรไปสิบปี นายต้องรีบมา อย่ากลืนกินเพชรเราหมด อย่าดูดเพชรกูหมด Fake out เป็นโกคูมินิซูเปอร์ไซยา โอเค โกฮังบีสนะฮะ โกฮังบีสเหลือง ที่ ได้มาอย่างน้อย มันยังเอามาทำประโยชน์ใน ไอ ดี ผมได้ เพราะผมยังไม่มีดาวลุง เอามาก็ดีครับ ดี ดีที่ไม่ใช่เป็นพวกนั้นนะฮะ แต่ต่อจากนี้ไปโกฮังบีสผมจะไม่ต้องการแล้ว เพราะมันปลดลุงเรียบร้อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ มันตีแรกออก Dokkan Fest ที่ ยังปลดไม่ลุงถือว่าดีแหละ ต่อไปครับ ผมกะจะเปิดสัก loop นึงอ่ะ คือมันมันมันได้ลุ้นแหละแต่แบบ อาจจะแบบไม่ชัวร์ว่าจะได้ว่ะมันต้องใช้ดวงเยอะมากนะ ถ้า loop หนึ่งเอาได้ตัวใหม่ ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะฮะ loop หนึ่งได้นะ เอาละอยาก save เพชรอะประเด็น ประเด็นคืออยาก save เพชรไง มันใกล้แล้วครับแอนิเมชันย้ำฉากับทั้ง โอ้โห ไม่ได้เรื่องมาก ไม่ได้เรื่องเลย ขอร้อง ขอร้อง มันตีแบบนี้ skip ได้สบายใจครับ <laughs> มันตีแบบนี้กูสามารถ skip ได้แบบว่าโคตรเร็ว สภาพดูสภาพซะก่อน อือหือ ไม่ต้องห่วงครับ ออกมา reset หน้ากาชาแป๊บหนึ่ง โอเค โกคูนะ โกคูไดมานะ มาตีต่อไป จริงๆอ่ะ โกคูสามฟ้าให้ผมปลดสักทางมันก็จะดีมากนะ แค่นั้นแหละ <laughs> คือทนเล่นมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปียังอยากได้ปลดทางกับเขาบ้างอะดิ เบกาต้ามาอีกแล้ว ต้องฟิลนะเพื่อน ฟิล สวย อย่างนั้นครับ Dokkan Fest มาอีกแล้ว Dokkan Fest มันเยอะแหละ ควรจะได้ Dokkan Fest บ่อยๆอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าได้ตัวไหนแค่นั้นนะครับ บางคนอยากได้ตัวพวกนั้น อยากได้แบบพวกเอ่อพิโกโลศึกคิง บางคนยังไม่มี บางคนยังไม่ปลดไง แต่ผมอะมันแล้วแต่อย่างที่บอกอะทุกครั้งที่ผมเปิดกาชา ผมจะบอกว่ากาชาจะดีไม่ดีอะมันแล้วแต่ ไอ ดี คุณด้วยไง ว่าคุณขาดใคร <laughs> มันต้องนั่งชั่งใจพิจารณาดูว่าเออมันแบบ มันต้องการใครบ้างในตอนนี้นะฮะ ได้ใครมาจะดีกับ ไอ ดี เรา โอเค โกคู มาเหอะ ไดมะ โกคู แต่เอาจริงไหมพอเป็นแอนิเมชันแบบปกติเฉยๆอ่ะ ก็ไม่อยากจะลุ้นให้ได้ตัวใหม่เท่าไหร่นะผมอยากได้แอนิเมชันการันตีมาเลยอ่ะอันนี้มันแค่เบโต้เฉยๆไง มันก็จะเป็นตัวอะไรพวกนี้แหละเห็นไหมปกติครับปกติปกติมากคลาสสิกฮะ ก็จะเป็นพวกจาเนมบงจาเนมบ้าตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มานะครับผม จาเนมบ้านี่ก็ อี ซี เอ ครับรอต่อไปฮะต่อไปมันตีฟรี มิติโรเซ่มาเลยดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ มันต้องมิติโรเซ่เท่านั้นจริงๆมา เซนองเซนโออะไรอะ ทั้งอุ้มไมกับวิสโอ้โหวิสแม่งมาบ่อยมากเลยอะ เอาเป็นวิสกับบิลได้ไหมอะ <laughs> แม่งเอ้ยแต่ออกทุกครั้งเฟสบ่อยครับ มันควรจะบ่อยอย่างที่ผมได้บอกไปจริงๆ ซูเปอร์ไซย่าก็อดด้วย ยังไงครับเนี่ย ได้ เอ เอส อาร์ เยอะด้วยนะฮะมึงอีกแล้วครับไอ้นี่นะกูอุตส่าห์ลืมมึงไปแล้วนะ ก่อนจะมาเปิดกาชาย้อน flashback ไปแบบปีก่อนนู้นน่ะมึงออกบ่อยมาก มึงออกในจังหวะที่กูโคตรไม่ต้องการมึงกลับมาทำพิษกูอีกครั้งหรือไงวะเนี่ยไอ้สัตว์ แม่ง ใครวะเนี่ยตัวข้างตู้จักรวาลสิบเอ็ดได้ลูกทีมจักรวาลสิบเอ็ดเข้าทีมเฉย งง โอ้ยตายแล้ว อย่าบอกนะ Dokkan Fest ที่ได้คือไอ้นั่นตัวเดียว เอาโกคูสามให้กูก่อนเพื่อนโกคูสามฟ้ากูยังไม่ได้ปลดทางเลยเฮ้ย ตั้งแต่ตู้ที่มันวนกลับมาก็ยังไม่เคยได้ปลดทาง ได้โกคูสามแค่จากตู้มันตู้เดียวครับปลดทางหายฮะ Dokkan Fest มีแค่นี้จริงดิ โอ้ my god เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องแอนิเมชันอย่างดีเลยเบจิตงเบจิโต้อะไรโผล่มาเต็มไปหมดเลยตัวที่ได้ดูตัวที่ได้ โอ้โห เกินเอ้ยสู้ต่อไหมถามแค่นั้นคุณจะสู้ต่อหรือเปล่าแม่งเอ้ยอยากได้โกคูอ่ะ อยากได้โกคูเว้ยจริงนะคือโกคูเนี่ยโกคูสามฟ้าโกคูไดมะเนี่ยขอสองตัวเนี้ยสักตัวหนึ่งได้ไหมหนึ่งในนี้ทำใจก่อนเปิดนะฮะมองหน้าไว้ครับโกคูสามฮะ ขอโทษที่ให้รอนานนี่มองหน้าไว้ ได้มาจะจบเลยปลดทางเก่ง ทีมบูซาก้าผมคิดว่าหลังจากสิบปีมายังคงเล่นได้แหละได้มาปลดทางจะขอบคุณมากแล้วก็โกคูตัวใหม่อ่ะมาเลยเถอะเพื่อนขอร้อง ถ้ามาผมจะไปดูไดมะวันนี้รวดเดียวจบ ไปต่อครับ ไหลฮะไหลจังหวะนี้เขาไหลแล้วครับผมเขาไหลแบบที่เขาเคยเป็นมาบ่อยครั้ง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งถามว่าผมเคยเป็นไหมการอาการไหลเปิดกาชาแบบนี้ผมเคยเป็นทุกรอบจริงๆซึ่งก็จะไปต่อครับ อือหือดูไม่น่า ดูไม่น่าดี แม่งเอ้ย จบหลุมนี้กูพอจริงแล้ว เพชรจะเหลือแค่แบบสามร้อย สองร้อยอ่ะ มันจะเหลือน้อยเกินไปเว้ย จบหลุมนี้คือพอจริงนะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ สองลูกพอแล้ว ให้เต็มที่แค่นี้แหละ โอ้โห พระเจ้าช่วย กล้วยตาก แม่งเอ้ย ไป skip speedrun การเปิดกาชาที่ไวที่สุด let's go speedrun เว้ย อืมอืมอือโคตรเร็ว จบไวมาก loop นี้ baby ขอบคุณ มา ไปต่อ เกลือ เกลือให้สุด ไปต่อ <laughs> อย่ายอมแพ้ ไปให้สุดแล้วหยุดที่พ่อมึงตาย มา ทั้งกับสิบแปด โอ้โห loop นี้แม่งโคตรเน่าเลย loop นี้แม่งต่างจาก loop ที่แล้วมาก loop ที่แล้วอ่ะได้ Dokkan Fest แอนิเมชันดีบ่อยก็ตามอ่ะ ตัวที่ได้มาแม่งก็ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอ่ะ ไปครับ เหลือแค่ multi ฟรีแล้วฮะ จังหวะนี้ฮะ multi ฟรีครับผม ว่าไงครับ อะ ตัวนี้อีกแล้วเหรอ มันเป็นตัวตู้ธรรมดาออกสองรอบติดเลยวะ อะไรวะเนี่ย โอเคทุกคน multi สุดท้ายครับ นะ ทำใจยาวๆเลย เพราะว่า loop นี้เรามาไวมาก เรา speedrun แบบจบไวมากเลย loop นี้ ผมกดปุ่มนี้ไปเนี่ย จบแล้วนะ ไม่เปิดแล้วนะ โอกาสในการเปิดเป็นศูนย์แล้ว จะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ multi นี้นะครับ ได้ที่ว่าเนี่ย จะเป็นโกคูใหม่หรือโกคูสามฟ้าก็ได้ ผมขอแค่นี้จริงๆ มันยากมากเหรอเกม โกคูสามฟ้าได้มากูก็ดีใจแล้วเนี่ย มา เอาหน่อยเว้ย ปิดท้ายโดคังเฟสักตัวก่อนจบ เบเกต้าบินเดี่ยว เล่นตุกติกหรือไม่ โอเค เบเกต้าเล่นตุกติกครับ บินมาคนเดียวไม่ฟิลฮะ ขอบคุณ นี่คือ loop ที่ดีที่สุดในชีวิตกูแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ไอ้สัส นี่การเปิดกาชาที่ดีที่สุดแห่งยุค กูบอกเลย loop นี้รู้เรื่องฮะ เป็นที่เป็นเครื่องยืนยันว่ามึงควรหยุดเปิดได้แล้ว โอ้ย ไอตัวใหม่สามตัวแรกอะบอกว่าอยากได้ แม่งไม่ออก เวรมากจริงๆ ฮิโรดีกาที่แม่งมานานแล้วยังไม่เคยได้เลยครับ ผมเปิดตอนตู้มันวนนะเว้ย ไม่ไม่ออก สิ่งที่เจ็บใจมากกว่าได้ตัวใหม่คือแบบ ไม่ได้ปลดทางโกคูสามเว้ย อันนี้โคตรเจ็บใจเลย เปิดตั้งแต่วนกลับมาตอนเวอร์ไวแม่งก็ไม่ออก เปิดเยอะด้วย เวอร์ไวเดี๋ยวเปิดไม่ได้ตัวใหม่ไม่พอไม่ได้แม่งอีก กลับมารอบนี้เปิดหาแม่ง แม่งก็ไม่ออก สุดยอดจริงๆฮะ ก็อย่าลืมนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าใครเปิดกาชาไปกี่เท่าไหร่นะครับ เปิดกาชากี่เพชรได้อะไรคืนมาบ้างนะครับ มีใครเกลือเป็นเพื่อนเราไหม ก็มาบอกกันได้นะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปเนี่ยคงเป็นคลิปยืมเพื่อนรีวิวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ผมก็คงจะไม่ไปลั่นเปิดหรอก เพราะว่าผมไม่กล้าลั่นแล้ว มันเหลือแค่สองร้อยอ่ะ มันน้อยเกินไปก่อนสิบปีเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับ ยืมเพื่อนรีวิวแล้วกัน ไปกัดฟันตอนวนกลับมาอีกครั้งในช่วงอนาคตก็ได้ครับ โกคูไดมะนะฮะ น่าเสียดายมากๆ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ